เร็วๆเคลื่อนมา เบิ้ลเปลี่ยนเร็วๆ ไป เปลี่ยนเข้ามาแม็กเข้าตรงกลาง แม็กเข้าตรงกลางให้ไปเลย เข้าไปนู่นเลย แม็กให้ ไปเปลี่ยนไป ไม่ต้องไปสกัดเลยให้ตัวนั้นนอกเล่นเลย เข้าวิ่งเลยเข้าทีเดียวเดียว ดีมากแก้ไขทีเดียวเลย ดีมากเดวต้องการแบบไอเดวเลยต้องการเปลี่ยนทิศทางบอลแบบเดวเลยแบบไอแคมเลย แก้ไข โอ้ขวาไว้ยืนค้ำเยี่ยวอย่างเดียวมั้ง เร็วๆดิวิ่ง ดีมากเดียว